ตอนนี้ดาวประจำตัวได้ตำแหน่งอะไรที่มันดี
ตำแหน่งเกษตร
อ่าตำแหน่ง
เกษตร
อืม
เกษตราธิบดีคือความมั่นคง
อ่า
ความยั่งยืนนะครับความแข็งแกร่งนะครับต่อให้กำลังถอยหลังก็ตามนะครับแต่ถอยหลังอย่างมีเชิงถอยหลังอย่างแข็งแกร่ง
อืม ครับผม อืม
นะครับอ่าเพราะนั้นช่วงนี้ช่วงในเดือนนี้นะครับคุณก็ยังมีพลังอยู่ในตัวอยู่
อื
นะครับถึงแม้จะมีเรื่องวุ่นวายมากมาย
ม อ่า
นะครับถึงแม้จะมีปัญหาเรื่องต่างๆมากมายนะครับแต่คุณสามารถยืนหยัดนะครับด้วยลำแข้งของตัวเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
นะคัรับสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ
บ
ผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชมรมท้าววิรูปักโขนาครา
ครับ ท้าววิรูปัก
นาคราช
ชนะครับ กับรายการผ่าดวงชะตากับอาจารย์ซันนะครับซึ่งวันนี้
ครับผม
ครับ
ผมอาจารย์แบงค์มากับอาจารย์ซันและก็อาจารย์ดุ๊กเช่นเคย
อาจารย์ดุ๊ก ครับผม
นะครับ ผมกับ อี พี นี้ อี พี ที่ สิบห้า นะครับกับลัคนาราศีเมถุนนะครับสำหรับใคร
สิบห้าแล้วนะ ราศีเมถุน
ประจำเดือน
ประจำเดือนนะครับมิถุนายนนะครับ
มิถุนาย น
<laughs> ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับใครที่เกิดลัคนาราศีเมถุนนะครับไม่ว่าจะเป็นลัคนาหรือว่าราศีใช่ไหมอาจารย์ดุ๊ก
ครับ ถูกต้องครับ
สามารถเข้ามาชมนะครับอี
อ่า
พี นี้ได้นะครับ
ใช่ครับ
ครับ
และที่สำคัญสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับด้วย
จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆจากชมรมของเรา
อ่า เวลาเราลงคลิปวิดีโอใหม่ๆ
ครับ
มันจะมีการแจ้งเตือนไปยังคุณผู้ฟังทุกครั้งเพราะ
นี่แหละ
ครับ
ว่าอย่างที่บอกรายการเราไม่ใช่มีแค่รายการเดียว
ใช่ครับ
มีรายการเกี่ยวกับสายเลือดนาคราชนะครับ รวมไปถึงใครที่สนใจอยากที่จะศึกษาตำราเรียนโหราศาสตร์ แล้วก็มีช่องนะครับเรียนโหราศาสตร์กับอาจารย์ซันก็เข้าไปดูติดตามได้
ครับผม เออเข้าไปดูได้
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม
อ่า
เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอาจารย์ซันอาจารย์ดูครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ
ครับ ครับ
ชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ
ครับ
ประจำเดือนมิถุนาเนี่ย
ครับผม
อ่า
มันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง
โอ้ตื่นเต้นไหมเออมีความตื่นเต้นขนา
นะครับ เอาคร่าวๆอ่า
<laughs> อ่า
ดไหนใช่ไหม
เป็นไงบ้างเอ่ย
เออ
ครับเปิดเปิดไมค์แล้วใช่ไหมครับอาจารย์แบงค์
อ่าเปิดแล้ว <laughs> เยี่ยมเลย
<laughs> เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน
ครับผม
นะครับพูดมาตั้งนานนะครับแซวกันเล่นนะครับทีนี้
อืม
ลัคนาราศีเมถุนเวลาจะเริ่มดูดวงเนี่ยนะครับดู
อืม
โหราศาสตร์ไทยหรือดูอะไรก็ตามเนี่ย
ครับผม
อ่ะจะเริ่มดูดวงแล้วละดูจากอะไร ดูเริ่มดูไม่รู้จะดูจากไหนดูการงานดูความรักดูการเงินมากมายจริงๆดูจากดาวประจำตัวเขาก่อน
อ่า อืม ดาวประจำตัวก่อนเลย
อืม
อ่า
เขาอยู่ตรงไหนใช่ไหม
ดาวประจำตัวดูอะไรได้บ้างดูภาพรวมของชีวิตในช่วงนั้น
อืม อ่า
อ่าดูเรื่องสุขภาพ
อืม
นะครับดูว่าดาวประจำตัวทำมุมยังไง กับจริงๆนะแต่ว่าจริงๆมันต้องเอาดูดาวประจำตัวทำมุมยังไงกับ
อืม ครับ อืม
ดาวการงานทำมุมยังไงกับดาวการเงินไม่ได้ดูว่าดาวการงานอยู่ตรงไหนเดียวนะแต่เราพูดหมดทั้งหมดมันไม่ไหว
อ๋อ
อืม
นะแล้วมันแต่ละคนไม่เหมือนกันอีกคนเกิดวันนู้นวันนี้อีกเพราะนั้นเดี๋ยวเราทำแยกออกไปแต่ว่าเราพูดเนี่ยคือเป็นผิวๆที่มีโอกาสจะเกิดแล้วอะไรที่ให้คุณระวังอะไร
ใช่ครับ
อา
ที่มันจะดีให้คุณรีบกอบโกยรีบทำซะอะไรที่คุณระวังเนี่ยคุณก็ป้องกันอย่าทำอย่าประมาทเท่านั้นเองนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดต้องการที่จะเจาะลึกก็
อืม อืมอา
อ่า
อืม
ติดต่อเข้ามาทาง ไลน์ ทางเบอร์โทรนะครับ
ครับผม อา
หรือ
อ่า หรือทาง Facebook โอ้หลายทาง
เอ่อ หลายๆทางของเรามีหลายๆทางนะครับ
ใช่เรามีเพจ Facebook ชื่อว่าชมรมท้าววิรูปักโขนาคราช
นะครับอ่า
ก็เข้าไปกด search ติดตามพูดคุยเรา
ครับ
ครับผม
มีแอดมินนะครับ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
คอยดูแลอยู่นะครับ
ทีนี้
สะ
มันมันมีคนหลายคนถามว่าเอ๊ะ
อืม
ไม่มีเงินดูได้ไหมก็ดูได้ผมก็รู้อยู่แล้วล่ะว่ามีหลายคนที่ไม่มีปัจจัยนะครับเพราะนั้นก็
อา อา
เลยจะมีลูกศิษย์ผมเนี่ยนะครับอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันไปมาดูให้
ครับผม
อืม
สำหรับคนที่ไม่มีปัจจัยก็
ครับ
ให้สามารถถามได้ห้าคำถามเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะตอบคำถามที่คุณคิดว่ามันมีผลต่อชีวิตคุณแล้วคุณต้องการว่าวิธีการแก้ไขอะไรก็
อืม
อืม
ต่างๆอ่าแต่ถ้าใครอยากจะดูไพ่ยิปซี
อา อืม
ใครอยากจะดูอะไรนะครับอ่าก็จะมี
ตัวลงตัวเลขหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ทำได้อ่า
ค่าครูเท่าไหร่ค่าโทรศัพท์ไพ่ยิปซีโหราศาสตร์ไทยเลขเจ็ดตัวก็ลองพูดคุยกับแอดมินของชมรมก็คืออาจารย์ปางดูนะครับว่า
อา อาจารย์ปางใช
ครับผม
จะดูกับผมจะดูกับใครอะไรยังไงก็ได้นะครับ
่ อืม
ครับ
ทีนี้เนาะอ่าเราเข้าเรื่องเข้า
อ่า
ครับผม
เรื่องของลัคนา
ราศี
ราศี
ราศีเมถุน
เมถุนก็บอกแล้วว่าต้องเริ่มจากดาวประจำตัวเขาก่อน
อา อา ดาวประจำตัว ซึ่งนั่นก็คือดาวพระพุธ
อ่า พระพุธนะครับ
พระพุธพระพุธ
อืม
ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าพระพุธเนี่ยตั้งแต่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับถึงยี่สิบสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยนะครับ
อา อืม
เดี๋ยววิปริตหยุดเดินหยุดนิ่ง
โอ้โห
อืม
<laughs> เดี๋ยววิปริต
ส สนุกมากเลย
เดินถอยหลัง
โอ้โห
ใช่เป็น
เดี๋ยวก็กลับมาเดินคงตัวคงที่
นะ
อา
เดี๋ยวก็
อืม
กลับมาเดินหน้าเร็ว
อา
อ่าซึ่งแปลกมากนะครับแปลกมากนะครับแล้วไม่ใช่ดาวพระพุธอย่างเดียวที่บอกไปแล้วว่าดาวสี่ดวงเนี่ยดาวใหญ่ๆ
อือฮึ อา ดาวใหญ่ ๆมี
ดาวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับที่โคจรวิปริตส่วนใหญ่สรุปแล้วจะถอยหลังมากกว่าเดินหน้า
มี อืม อา
ครับผม
เพราะนั้นให้ผลร้ายนะครับทั่วทั้งโลกทั่วทั้ง
อืม
สิบสองราศี
อา ไม่ว่าใครก็จะมีแอ็ก
นะครับ
โดน โดนอันนี้หมด
ใช่ใช่วิธีการเดียวที่คุณจะรอดพ้นได้ก็คือช่วงนี้นะงดทำผิดศีลก่อน
อา อา
ชั่วคราวนะดีนะผับปิดบาร์ปิดร้านเหล้าปิดอะไรต่างๆนะครับ
กลับมาอืม <chuckles> ใช่ เราต้องมองในแง่บวกไง
อ่าอ่างอบนวดก็ปิด
อา <chuckles> อา
อ่าเห็นไหมเห็นไหมไม่ผิดศีลข้อสามไม่ผิดศีลข้อห้าละ
อืม อา ข้อห้ามมันไม่ผิดแล้ว
นะครับอ่าเห็นไหมเพราะนั้นคุณอยู่ในศีลในธรรมสวด
อืม
นะ
มนต์ปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานอยู่บ้านก็ได้ถ้าวัดไม่เปิดให้ปฏิบัติปฏิบัติอยู่บ้านได้ฟังธรรมะ
อืม อา สวดมนต์เปิดธรรมะฟังก็ได
ครับ
ใช่ใช่นะครับ
้อืม
คุณจะรอดพ้นนะครับจาก ภัยสามอย่างนะครับคือหนึ่งภัยโรคระบาด
อ่า โรคระบาดละ
สองภัยสงคราม
ภัยสงคราม
นะครับสามคือภัยจากธรรมชาติ
อ่าภัยธรรมชาติด้วย
ถ้าคุณอยู่ในศีลในธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับซึ่งภัยสามอย่างเนี่ยสงครามอย่าคิดว่าจะยิงกันตุ้มตามอย่างเดียวนะบางทีเป็นสงครามเคมีสงครามไวรัสสงครามการค้า
อืม อืม อืม
นะครับมันมาได้ทุกรูปแบบนะครับตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โอ้
เกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับอ่าเพราะนั้นอย่าประมาทนะครับ
อืม ครับผม
ครับผม
อ่ะ
อ่ะ
ถึงดาวพระพุธเนี่ยบอกแล้วว่าโคจรวิปริตนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับเป็นช่วงที่ทำไมครับพลัง
อ่า ครับ อืม
ถดถอยไหมมีโอกาสพลังถดถอยไหม
อ่ามีโอกาส
ครับ
อ่า
มี
แน่นอน
แต่เนื่องจากว่า
โอกาสมาก
อืม
เนื่องจากว่านะครับตอนนี้ดาวประจำตัวได้ตำแหน่งอะไรที่มันดี
อืม
ตำแหน่งเกษตร
อ่าตำแหน่ง
เกษตร
อืม
เกษตราธิบดีคือความมั่นคง
อืม
อ่า
ความยั่งยืนนะครับความแข็งแกร่งนะครับต่อให้กำลังถอยหลังก็ตามนะครับแต่ถอยหลังอย่างมีเชิงถอยหลังอย่างแข็งแกร่ง
อืม ครับผม อืม
นะครับอ่าเพราะนั้นช่วงนี้ช่วงในเดือนนี้นะครับคุณก็ยังมีพลังอยู่ในตัวอยู่
อื
นะครับถึงแม้จะมีเรื่องวุ่นวายมากมาย
ม อ่า
นะครับถึงแม้จะมีปัญหาเรื่องต่างๆมากมายนะครับแต่คุณสามารถ ยืนหยัดนะครับด้วยลำแข้งของตัวเองนะครับคุณสามารถผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆไปได้ด้วยฝีมือ
อืม
ครับ
ด้วยหัวใจของคุณ
อ่
นะครับ
เป็นคน
า
ในช่วงนี้
ที่แข็งแกร่งเลยนะช่วงเนี้ย
อ่านะครับตอนตอนนี้นะครับอ่าแม้กระทั่งมีดาวต่างๆเนี่ยนะครับลายล้อมมากมายนะครับอยู่ที่ชาวลัคนาราศีเมถุน
อืม อ่าฮะ
นะครับเพราะตอนนี้นะครับลัคนาราศีของคุณเนี่ยนะครับ
อืม
ถูกห้อมล้อมไปด้วยดาวถึงสามดวง
อะไรเอ่ย อ่าถูกต้อง
อ่าพระเคราะห์ถึงสามดวงก็คือพระเคราะห์ก็คือพระพุธ
พระพุธพระราหู
พระราหู พระศุกร์
อ่าพระศุกร์ด้วย
นะครับแล้วส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาว่ากัน
อ่า
อ่าโอเค
ขออนุญาตเลยครับอ่ะ
เข้าเรื่องกันเลยไหม
ขออนุญาตเลย
อ่านะครับเรื่องแรกที่เราจะมาร่วมกันวิเคราะห์ใน นะครับลัคนานี้ก็คือเรื่องของการงานก่อนเลยครับผม
อ้าว
การงานเป็นดาวพระพฤหัส
อ่าดาวการงานไปดูดาวพระพฤหัส
ถูกไหมครับ จริงๆการงานกับความรักเนี่ยชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะได้พบ
อืม ครับผม
คู่รักพบความรักเนี่ยมาจากเรื่องงานเรื่องเรียนเพราะอะไรเพราะดาวเรื่องความรักเนี่ยนะครับมันเป็นดาวดวงเดียวกัน
อืม อืม ดาวดวงเดียวกันนั่นก็คือดาวพระพฤหัส
ถูกไหมครับเนี่ยครับ อ่าตรงเนี้ย
อ่า
ดาวก็คือดาวพระพฤหัสนะครับ
ปัตตานี
ครับผม
อ่าตรงนี้ก็คือ
โอปัตตานี
ก็พฤหัส
ดาวพระพฤหัสที่เป็นเกษตรเห็นไหมครับอ่าเพราะนั้นนะครับมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่นะครับ
พระพฤหัสกัมมะ อ่า
คนที่เกิดลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะครับจะเกิดความผูกพันเกิด
อืม
ปฏิสัมพันธ์เกิดรักเกิดอะไรขึ้นในที่เรียนที่ทำงาน
อืม
นะครับโอเคทีนี้เราก็มาดูเรื่องงานเรื่องงานตอนนี้ดูแบบกำปั้นทุบดินง่ายๆดาวพระพฤหัสคือดาวการงานไปตกอยู่ที่ตำแหน่ง
ครับ อ่า อืม
มรณะ
มรณะ อา
อ่าจริงๆตกมานานแล้วแหละนะครับ
อืม
จะรอดพ้นจากมรณะเนี่ยนะครับกลับมาสู่ตำแหน่งปัตตนิเนี่ยนะครับก็คือช่วง
อา
สิบเจ็ด กรกฎาคมใช่ไหมครับ
อา เดือนกรกฎา
อ่า สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ยตอนนี้ดาวการงานตกมรณะด้วยได้ตำแหน่งนิดคือความตกต่ำด้วยนะครับแต่อดทนอีกนิดนึงตอนนี้ดาวพระพฤหัสเริ่มถอยหลังแล้วตอนนี้นะครับไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่านี้ละไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่าช่วงนี้ละนะครับเพราะนั้นคุณรู้เลยว่า
อืม อา อะฮะ
คุณเจอมาหมดแล้วนะครับสิ่งที่สิ่ง
ครับ
ประสบ
ที่ไม่อยากเจอมันก็ต้องเจอมาแล้วนะครับ
อา
มันเป็นประสบการณ์ที่มาเจอมาหมดแล้ว <chuckles>
อ่าถ้า ใช่คนที่ดวงแข็งคนที่ดวงดีนะครับก็เจอน้อยหน่อยสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน
อืม อา หมายถึงว่าดวง พื้นดวงเดิม
พื้นดวงเดิมดีคุณก็จะแทบไม่เอ่อจากได้รายได้เดือนละล้านอาจจะเหลือเดือนละแปดแสน
อืม อา แปดแสน
โอ้
อ่าใช่ไหมแต่ถ้าคนที่รายได้เดือนละหมื่นล่ะ
อืม <chuckles> อา <chuckles> ก็อาจจะ
<laughs> มันก็ มันก็น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยอ่าเรื่องงานปกติแล้วคนนี้งานเขาดีอยู่แล้ว
อาอืม ๆ อะฮะ
นะครับมันก็กระทบไม่เยอะแต่คนที่งานไม่ดีเนี่ยพื้นดวงไม่ดีอยู่แล้วเนี่ย
อืม
มันก็เลวร้ายมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะนะสำหรับ
มันก็กระทบ
อืม
ชาวลัคนาราศีเมถุนนะ
ก็เหนื่อย เหนื่อยทั้งล้ามา
อืม
มาเริ่มมาละอ่า
มามากละใกล้
มา
อา
ละสิบเจ็ด
มากละ
อืม
กรกฎาคมเป็นต้นไปคุณจะกลับมาฟื้นในเรื่อง
อา
ครับ
การงาน
อา
โอ้
นะครับไม่ต้องกลัวนะ
มีกำลัง
ใกล้จะ ใกล้จะได้ฟังข่าวดีแล้วอืมอีกนิดเดียว
ใกล้จะถึงแล้วตอนนี้มัน มันสุกงอมเต็มที่แล้วอีกนิดเดียวนะครับ
อืม
ครับ
<chuckles>
อ่าเพราะว่ามันเป็นช่วงของการรีโนเวทเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณในเดือนนี้นะครับการงานของคุณก็คือมันถึงจุดที่เรียกว่าไม่ได้ต่ำไปกว่านี้นะครับเจอทั้งหีนะเจอทั้งอลีเจอทั้งพยายะ
อืม
อยู่บนฐานพระเสาร์
อา
นะครับ เช่นเดียวกับในลัคนาราศีนะครับที่ที่อยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเป็นเป็นช่วงที่คุณปล่อยวางเลยเรื่องงาน
อืม ครับ อา
นะครับทำให้ดีที่สุดแล้วปล่อยวางไปเลยเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะครับเพราะว่า
อืม ครับผม
พระเสาร์อยู่บนฐานสิบหก สิบหกคืออะไรคือฐานโสรสมงคล
อืม โสรสมงคล
ไปอยู่ที่ปีตาไปอยู่ที่ตนุนะครับคือการเหน็ดเหนื่อยการฝ่าฟันของคุณในครั้งนี้การอดทนของคุณในครั้งนี้เนี่ย
อืม อืม
จะสำเร็จนะครับจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับมีโอกาสได้มรดกตกทอดมีโอกาสได้สิ่งดีๆนะครับสิ่งที่คุณหวังทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในอนาคตข้างหน้า
ได้กลับคืนมาใช่ไหม
อื ม
ได้กลับคืนมาหมดนะครับแต่ยังไม่ใช่ในเดือนนี้นะ
ครับ อ่า
ได้ในข้างหน้า
รออีกนิดนึง รออีก
อ
อ่ารออีกนิด
นิด
า
นึงนะครับอ่าเนี่ยเนี้ยก็คือในเรื่องของการงาน
นิดเดียว การงาน
ครับผม
อ่าในเรื่องของการงานในขณะเดียวกันถ้าดูลึกลงไปอีกเรื่องของการงานของคุณเนี่ยนะครับจริงๆแล้วตอนนี้นะครับในระบบเลขเจ็ดตัวก็อยู่ในส่วนของฐานราชาโชค
นะครับ อืม อา ราชาโชคด้วย
นะครับอ่านะครับมีโอกาสนะครับที่จะประสบความสำเร็จนะครับจากการแข่งขันนะครับอ่าถ้าช่วงช่วงนี้นะครับคุณไม่กลัวช่วงนี้คุณกล้าช่วงนี้คุณฝ่าฟันไปนะครับบั้นปลายเนี่ยคุณสำเร็จแน่นอนตอนนี้คุณกำลังแข่งกับอะไรอยู่
อืม อืม อืม
นะครับคุณกำลังทำอะไรอยู่นะครับขอให้คุณ
ครับ
มุ่งหน้าไปสู้ไปไม่ต้องอย่าอย่ายอมถอยหลังอย่ายอมแพ้เด็ดขาดถ้าคุณถอยหลังเนี่ยคือจบเลยนะแต่ถ้าคุณสู้ไปทั้งทั้งที่บางทีเนี่ยไม่เห็นทางชนะก็ตาม
อืม อืม อืม
แต่คุณทำเต็มที่ไปนะครับคุณจะสำเร็จในบั้นปลายแน่นอนเพราะได้
อะฮะ อา
เอ่อเขาเรียกว่าพลังของราชาโชคเข้ามาช่วยนะครับและอยู่พระอังคารอยู่บนฐานราชาโชคแข่งขันก็ชนะ
อืมก็คือมี อืม อา
อ่าแข่งขันอย่างไรก็ชนะนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับ
มีโอกาสชนะอยู่แล้ว
ครับ
ในเรื่องการงาน
อ่า การ
อา
นะครับ
เงิน
ต่อไปการเงินบ้าง
อ่าการเงินนะครับการเงินดาวการเงินดาวประจำการเงินคือดาวอะไรครับ
อือฮึ การเงินดาวพระพฤหัส
ครับ
อ่า
เอ๊ยไม่ใช่ดาวจันทร์
จันทร์
ขอโทษ ๆอา
อ่า
ทดส
ดาวการเงินดาวการเงินคือดาวพระจันทร์แต่เนื่องจากว่าดาวพระจันทร์เป็นดาวที่เดินเร็ว
อบ ๆ <laughs> อืมอา
ถูกไหมจะดูยากเพราะนั้นเขาทำยังไงในนักโหราศาสตร์ที่ดูลัคนาราศีเมถุนรู้ไหมครับอ่าถ้าในราศีจักรเขาก็ดูว่าดาวอะไรมาทำมุมนะครับกับลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้
อาครับผม อืม อือฮึ
นะครับก็เป็นดาวพระเสาร์กับดาวพระพฤหัสนะครับเป็นไงห้าเจ็ดเสาร์
ดาวพระเสาร์ อา
อืม
พฤหัสเจอกันคู่เปลี่ยนแปลงเล็งลัคนา
อืม
กรกฎซึ่งเป็นภพเกี่ยวกับเรื่องการเงินของชาวราศีเมถุนนะครับการเงินก็อยู่ในสภาพของความกดดันพอสมควร
อืม อา
นะครับการเงินก็ไม่ใช่ช่วงที่จะใช้จ่ายได้อย่างอำเภอใจตามใจนะครับ
ต้องต้อง
อืม
อยู่ในกรอบ
ระวังระวังนิดนึง
อ่า
อืม
การเงินเนี่ยตั้งแต่หลายเดือนมาเนี่ยนะครับมันคือหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตั้งแต่มีนานะครับจนถึงกรกฎาเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่
อืม ครับ
เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะกำลังมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมันจะไม่เหมือนเดิมละต่อไปนี้นะครับคุณจะต้องมีวิธีการในเรื่องของการจัดการการเงินการจัดการรายจ่ายการจัดการรายได้ใหม่
อืม
นะครับอ่าเป็นช่วงที่คุณเหมือนถูกตีกรอบเป็นช่วงที่คุณกดดันเป็นช่วงที่คุณต้องคิดเยอะนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับจะพ้นตรงนี้เมื่อไหร่นะครับก็คือช่วงกลางๆไปปลายเดือนกรกฎาคม
อืม อืม อา
นะครับสำหรับด้านการเงินแต่ถ้าดูให้ลึกอีกนะครับการเงินนะครับไปตรงกับโภคานะครับไปตรงกับสหัชชะนะครับ
อืม อะฮะ อืม
มาตรงกับอะไรครับการเงินตรงนี้อันนี้พบอะไรสุภะ
อ่าสุภะ
สุภะอืม
อ่าสุภะแปลว่าดีไม่ดีเอางี้ก่อน
อาดีครับ
ดีสิครับ
ดีนะครับ
อืม
สหัชชะแปลว่าดีไม่ดีไม่ได้เสีย
ไม่ได้
อาไม่ได้
นะครับ
เสีย
เสีย
อ่านะครับโภคา
โอ้นี่ที่อยู่ที่อาศัยที่ดินที่บ้านที่ช่องโอ้ดี
อืม
อ่าคุณคุณก็มีโอกาสดีๆนะครับถ้าคุณจะขายที่ช่วงนี้ขายได้ไหมมีโอกาสขายที่ได้มีโอกาสได้เงินจากการขายที่
อืม มีโอกาส อืม
นะครับอ่าคุณมีโอกาสนะครับที่จะทำธุรกิจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของชาวต่างชาติขายที่ให้ชาวต่างชาติซื้อที่ให้ชาวต่างชาติได้นะครับอ่าตรงนี้มีโอกาสนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับก็ต้องระวังนะครับปัญหาที่มาจากเรื่องของที่ดินปัญหาที่มาจากเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะครับการทำธุรกิจต่างๆระวังคนที่ทำธุรกิจกับคุณเนี่ยเขาแทงข้างหลังหรือเล่นไม่ซื่อเล่นสกปรกกับคุณ
อืม
อ่า
เพราะไปชนอุบาทนี่ไง
อืม อ
ครับผมนี
อ่านะครับ
า
่
อ่าทีนี้เรื่องการเงินนะครับช่วงช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่คุณ
อืม
เดี๋ยวต้องไปพูดตอนหลังที่ต้องแก้เรื่องการเงินต้องทำบุญเรื่องแสงสว่างหน่อยนะครับเนื่องจากว่าดาวการเงินในเลขเจ็ดตัวเป็นดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับไปชนกับมาตามรณะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนะครับระวังมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินให้ผู้ใหญ่ผู้หญิงนะครับเช่นคุณแม่คุณป้าคุณอะไรป่วยที่เราจะต้องเอาเงินไปช่วยรักษา
อืม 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 อา อา
นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจหรือการที่ เราทำอะไรนะครับเกี่ยวกับ
อืม
ผู้ใหญ่นะครับอาอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะครับเกี่ยวกับเรื่องผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ใหญ่เพศหญิง
อืม อืม อา
นะครับอ่าอันนี้นะครับสำหรับสำหรับเรื่องการเงินพอสมควรแล้วเนาะ
ครับผม เรื่องการเงิน อา ประมาณนี้คร่าว
อ่า
ๆ ก่อน อา ต่อไปเรื่องของสุขภาพอาจารย์ซัน
อ่าสุขภาพนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับเอ่อ
อืม
ดาวพระศุกร์นะครับตอนนี้ดาวพระศุกร์ยังยังอยู่ตรงนี้ถูกไหมยังอยู่
อืม
ยังอยู่ยังอยู่ครับ
ที่อ่าจะไปเมื่อไหร่
อ่าจะไปเมื่อไหร่
อ่า ดาวพระศุกร์นะครับจะ
อ่าเดี๋ยวดาวพระศุกร์ก็ต้องโคจรไปวันที่แปด
อืม
ถูกไหมใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีการโคจรนะครับเดี๋ยวมีการโคจรไปนะครับเพราะนั้นเนี่ยดาวพระศุกร์นะครับเขาจะมีการโคจรถอยหลัง
อืม
นะครับแต่ตอนนี้ยังอยู่นะครับดาวพระศุกร์คือดาววินาศ
อา
ถูกไหมครับตอนนี้ยังทับลัคนาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไรดาวพระศุกร์คืออะไรครับระบบของผู้หญิง
ผู้
ระบบของ
ดาวพระศุกร์
หญิง
ผู้หญิงต่าง
คือระบบเกี่ยวกับธาตุน้ำใน
ธาตุน้ำ
ๆใช่ถูก
ร่างกาย
อืม
ต้อง
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังให้ดีระบบช่องท้องระบบธาตุน้ำในร่างกายนะครับอีกทั้งเนี่ยมีดาวพระราหูเนี่ยที่
อืม
เข้ามา
ทับอยู่นานละ
อืม
นะตรงนี้อยู่มานานเดี๋ยววันที่สิบกันยาจะย้ายไปละทุกสิ่งทุกอย่างจะเปิดละ
อืม อา
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สุขภาพนะครับเมื่อมีพระศุกร์อยู่พระราหูทับนะครับสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของระบบภายในนะครับถ้าตอนนี้นะครับใครที่ท้องอยู่นะครับ
อืม อืม
ใครที่ตั้งครรภ์อยู่ต้องระมัดระวังนะครับเพราะมีโอกาสที่อาจจะหลุดได้หรือลูกไม่แข็งแรงต้องดูแลบำรุงดีๆนะครับอย่าเสี่ยงอย่าอะไรเด็ดขาดนะครับ
อะฮะ อื้อฮือ อืม อา ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ใช่ใช่ครับระวังระวังเยอะๆเลยนะครับอ่านะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของช่องปากนะครับอ่าเพราะว่าพระพุธเนี่ยก็ยังอยู่ตรงนี้มาคู่กับพระราหูก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับอ่านะครับทีนี้เรื่องของสุขภาพเนี่ยต้องระวังเรื่องกระดูกแล้วก็หัวใจด้วยเนื่องจากว่ามาดูตรงเนี้ยดาวพระพฤหัสกับดาวพระเสาร์อยู่ทำมุมกับพยายะแล้วแถมไปชนหินะกับอลินะครับเพราะนั้นเกี่ยวกับโรคหัวใจนะครับโรคเครียดนะครับแล้วก็โรคกระดูกเนี่ยจะต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะกระดูกเกี่ยวกับเรื่องกระดูกขาข้างซ้ายเนี่ยจะต้องระวังให้หนักเลยนะครับอ่าโอเคนะครับ
อืม อา อืม อืม โอ ครับ อืม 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 อา อืม อืม อันนี้ก็สุขภาพโดยประมาณคร่าว
ครับ
ๆ ประมาณนี้นะครับผม
อ่า
ต่อไปเรื่องของความรักบ้าง
ความรักดาวอะไรครับของชาวลัคนาราศีเมถุน
อืม ความรัก ดาวพระพฤหัสอืม
นะครับ อ่าดาวพระพฤหัสเหมือนกับดาวการงานเลย
อา ถูกต้อง
นะครับดาวพระพฤหัสตอนนี้นะครับก็อยู่ในภพมรณะ
อา ภพมรณะ
นะครับ อยู่ในภพมรณะเหมือนกันโคจรถอยหลังเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะดีเมื่อไหร่เนี่ยบอกเลยว่ากรกฎาดีขึ้น
อา อืม
step หนึ่ง
อืม
คือคือลัคนา เมถุนเนี่ยอย่าอย่าเพิ่งไปจิตตกนะคือช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงที่ดีที่สุดของคุณก็จริงแต่หลังจากกรกฎา
อืม อาหลังจากนั้น
อืม
ดีขึ้นแบบ
แล้ว
เห็นผลเลยอะนะครับ
อืม
หลังจากกันยาหลังจากวันที่สิบกันยาหลังวันที่สิบกว่าๆของกรกฎาเนี่ยนะครับ
อ่า
อืม
มันดีขึ้นสองสเต็ปเดือนเจ็ดทีนึงเดือนเก้าทีนึงแล้วคุณปลอดโปร่งเลยนะครับเพราะนั้นช่วงนี้อดทนก่อน
อืม ว้าว อา
นะครับ อดทนนิดนึงนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับดาวเรื่องของความรักเนี่ยต้องระวังช่วงนี้นะเอางี้เลยก็คือ
อืมครับ
ระวังเกี่ยวกับเรื่องของมือที่สาม
อา
นะครับทั้งคุณทั้งเขานะ
อือฮึ
ระวังเรื่องราวอะไรที่ที่มันผิดศีลธรรมที่มันมีโอกาสที่จะเสื่อมเสียชื่อเสียงละกัน
อืม อา
เตือนไว้อย่างนี้ละกันอ่าอย่าอย่าไปคิดอย่าไปทำอะไรให้มันนอกกรอบนะครับ
ครับผม
อืม
อ่ามีโอกาสที่จะเจอคนนู้นคนนี้มีโอกาสที่จะเจอรักเข้ามานะครับแบบที่เรามีคู่อยู่แล้วหรือเขามีคู่อยู่แล้ว
อือฮึ อา อาจจะ
อืม
นะครับ
มีรักซ้อน
ถูกต้องอ่ะพูดง่ายๆเลยพูดแบบไม่เกรงใจเลยก็ไม่ไม่ใช่เรื่องดีนะแต่ว่าก็ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ตัวคุณแล้วล่ะ
อา <chuckles> อา อา อืม อา
นะครับอ่าส่วนความรักถ้าเกิดมีความรักอยู่แล้วนะครับช่วงนี้นะครับก็ถนอมน้ำใจคนรักให้มากนะครับคิดถึงสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่ตอนที่เราคบกันเนี่ยเรามาคบ
อืม อืม
ใช่
กันได้ยังไงอะไรที่
อา
ถูกต้องครับ
มันดีๆ
ครับ
บ้างนะครับ
ครับ
อืม
อ่าฝ่าฟันช่วงนี้มันทุกข์ก็ต้องทุกข์ไปด้วยกันสุขก็เดี๋ยว
ก็คิดถึง
อืม
ก็สุขด้วยกัน
คิดถึงภาพเก่าๆภาพหลังๆที่เราตกทุกข์ด้วยกันมาก็แล้วกันเนาะว่า
ใช่ อ่ามีสุขร่วม
อืม
เออ
กันมาทุกข์ร่วมกันมานะครับ
อา ก็ต้องมีสติในช่วงนี้นิดหนึ่งนะครับในเรื่อง
ใช่ในเรื่องของความรักนะครับ
เรื่องของความรัก
อืม
โดยรวมโดยรวมเนี่ยนะครับเป็นเป็นช่วงที่ใกล้ถึงเวลาแล้วคุณทนมานานแล้ว
นะครับ โดยรวมอืม อา
ใกล้ถึงเวลาที่ดวงชะตาจะเปิดแล้วเขาจะเปิดใหญ่ๆสองครั้งคือช่วงกลางกรกฎากับกลางกันยาเนี่ย
อืม อืม
นะครับอ่าแล้วทีเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างก็จะปลอดโปร่งโล่งสบายขึ้นเยอะ
ครับ
นะครับอ่าทั้งเรื่องการเงินการงานความรักทุกอย่างนะครับ
อืม อา
ก็จะเข้ามาในในรูปแบบที่ว่าเราเคยผ่านๆมาในช่วงที่ว่าปีสองปีเนี้ยก็คือว่ากระทบมันเยอะ
อืม อา
ใช่ใช่
อืม
เหนื่อย
ใช่เพราะดาวดาวมันโคจรวิปริตดาวโคจรทำมุมไม่ดีต่อกันทั้งนั้นเลย
อืม ครับผม
นะครับเป็นเป็นเรื่องปกตินะครับที่ที่หลายๆลัคนาราศีในช่วงนี้นะครับมีเกณฑ์ที่
อืม อืม
จะไม่ใช่ช่วงที่ดีที่สุดละกัน
อา
เอาละครับ
นะครับ
เรียกได้ว่าในช่วงเดือนนี้ก็ต้องอดทนอดกลั้นกันไปก่อนนะครับ
อ่า ครับ
ในเรื่องไม่ดีก็ยังมีเรื่องดี
ครับ
ๆ เข้ามาอยู่นะครับ
โอ้มันก็ยังแฝงๆเราอยู่นะ
อา โอเคนะครับ อาจารย์ซันครับ
ครับ
ต่อไป
ครับ
นะครับ เรื่องของวิธีการแก้ไขหน่อย
อ่าวิธีการแก้ไขนะครับคือ
อา อืม
ของชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะครับ
ราศีเมถุน
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นมาหลายเดือนแล้วดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ตกมรณะ
อา
แล้วมันดันเป็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของความรักและการงาน
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องย้ำไปที่ดาวพฤหัสเหมือนเดิม
อืม อืม
นะครับทำบุญทุกๆวันพฤหัสนะครับทำบุญด้วยเลขสิบเก้าตักบาตรนะครับ
อืม อืม
ทำบุญตักบาตรพระทำบุญ
อืม
ถวายพระไตรทำบุญถวายพระพุทธรูปปางสมาธิ
อืม
นะครับในในช่วงนี้นะครับแล้ว
อืม
ที่สำคัญอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับคือชาวลัคนาเมถุนเนี่ยเดือนที่แล้วผมก็รู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะไล่ไปบวช
ครับ อา <chuckles>
อ่าถ้าถ้ายังไม่บวชถ้ายังไม่ได้ไปปฏิบัติธรรม
อืม อา
เดือนนี้คุณก็ต้องไปทำซะไปทำที่วัดไม่ได้วัดไม่เปิดวัดไม่อะไรก็ทำที่บ้านรักษาศีลปฏิบัติธรรม
อืม ที่บ้านที่ห้องอา
นะครับอ่า
อืม
เหมือน
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีอยู่ทางเดียวต่อให้คุณใช้เงินใช้ทองในการทำบุญสร้างกุศลแค่
อืม
เหมือนเหมือนกับ
ไหนเนี่ยมันแก้ไข
อืม
ว่าดาวพฤหัสอะเป็นดาว
ปัญหาไม่ได้เลย
อืม
ครูใช่ไหม
อืม
อืม
เขาตกที่นั่งลำบากก็คือท่านน่ะก็ไม่มีพละกำลังที่จะมาคอยช่วยเหลือเราอยู่
อืม
อืม
ช่วงนี้เราก็ต้อง
ใช่
ครับ
ไปเสริมให้ท่านหน่อยอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
อา
ใช่ไหม
อ่าถือศีลห้าซะ
ครับ
ถือศีลห้าอืม
ทำบุญอย่างเดียวคือมันเป็นอะไรที่ใช้เงินช่วยได้ลำบากนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนน่ะ
อืม อา
ต้องปฏิบัติอย่างเดียว
ค
อืม
ต้องปฏิบัติธรรมต้องสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตา
อา
ครับ
อืม
นะครับถ้าจะทำบุญด้วยเงินคือทุกๆวันพฤหัสทำบุญตักบาตรถวาย
อืม
ผ้าไตรไม่ต้องทำทุกอาทิตย์นะอ่า
อืม
เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งก็เยอะแล้วหมายถึงพวกผ้าไตรพวกพระพุทธรูปนะครับเดือนนี้ถวายผ้าไตรเดือนหน้าถวายพระพุทธรูปปางสมาธิ
ครั้งหนึ่ง อา
อืม
อ่าพอแล้วนะครับเดือนละครั้งก็พอแต่ว่าที่คุณสำคัญคือปฏิบัติธรรมทุกวันถือศีลสวดมนต์นั่งสมาธิ
อืม อา สวดมนต์นั่งสมาธิก่อน
ครับ
นะครับ
นอน อะไรอย่างงี้
อ่า
ก็
อันนี้ก็เป็นส่วนที่ว่าเราต้องต้องปฏิบัตินะช่วงนี้
เป็น
อ่า
อา
ท่านก็อ่อนล้าอ่อนแรงอยู่
ใช่นะครับแต่ทีนี้ถ้าจะแก้ดวงเป็นรายบุคคลว่าจะเป็นยังไงดวงดาวโคจร
อาอันนี้ก็เป็น อืม
ครับผม
ยังไงเนี่ยแต่ละคนเนี่ยการทำมุมดาวไม่เหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยที่ที่เราบอกคือหมายความว่าภาพรวม
อืม
ครับผม
อ่าเป็นเหมือนผิวผลไม้นะครับเป็นเหมือนเปลือกไม้นะครับที่
อืม อา ครับ
ที่ที่มัน ต้องแก้แน่นอนอยู่แล้วเป็นเบื้องต้นนะครับเพราะนั้นคุณทำได้เลยคุณไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองนะครับทำพิธีกรรมอะไรทั้งนั้นแหละ
อืม
ครับผม
อา
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่พระราหูมาเปิดประตูกรรมคุณนะครับจนถึงวันที่สิบกันยาสิบเอ็ดกันยาเนี่ย
อืม อ
อืม
นะครับ
า
ถ้าผ่านช่วงนั้นไปได้แล้วเนี่ยนะครับ
ก็เป็น
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเนี่ยนะครับ
เขาก็จะหลุดพ้น
อืม
ก็หมดละหลุดพ้นละ
มานะอ๋อ
อา
นะครับเพราะนั้นช่วงนี้ทำบุญเยอะๆให้เขาแค่นั้นเอง
อา
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องทำพิธีอะไร
ผมเมื่อกี้นี่เขาก็ไม่ต้องการอะไรนะเขาอยากจะ
อืม
ใช่
สร้างบุญสร้างกุศลอยากจะได้อยู่จุดตรงนี้
อืม
อืม
อยู่อะนะ
ครับอ่า
อา โอเค
เอาเงินเอาเงินเอาทองไปให้เขาท่านก็รับไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ครับ อา
นอกจากบุญบารมีที่ว่าเราทำให้ท่านแค่นั้นเอง
ครับ
เนาะ
ครับผมโอเคนะครับ
ครับ
สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่สนใจนะครับ
ครับ
อยากจะดูดวงเพิ่มเติมอะไรยังไงก็
อ่า
เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ เดี๋ยวเราจะทิ้งเป็นเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้ข้างล่างนะครับ
โอ้ ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมนะครับ
อาจารย์
กดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ
ครับ
เรามีทั้งแฟนเพจ Facebook นะครับผมมีแอดมินดูแลแล้วก็รวมไปถึงช่อง YouTube ของเราก็มีหลายรายการในตรงนั้นก็เข้าไปศึกษาดูได้
ครับผม อ่า
ครับ
ใช่ครับ
นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน เอาละครับสำหรับ วันนี้เราสามคนคงต้องขอลาคุณผู้ฟังไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่อี
ครับ
พี หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ